อย่างน้องชาบูปวดขาใช่ไหมยืนนานๆวันนี้น่าจะเหมาะกับพลับพลึงนะคะแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ตะไคร้
นี่ อืม
หนูทดลอง Little Explorers
น้องชาบูพร้อมที่จะทำลูกประคบหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมแล้วนะคะพี่จะให้น้องชาบูเนี่ยชั่งสมุนไพรนะคะ
อืม
สัดส่วนในลูกประคบ1ลูกเนี่ยต้องหนัก75กรัมนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ช้อนอันนี้แปลกสุด
ได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
โอเคเริ่มจากตัวไหนก่อนดี
ช้อนถ้วย
ใส่อะไรก่อนจ๊ะ
เอาตะไคร้ดีไหม
เอาค่ะ
อ่าใส่ตะไคร้ก่อน
ตะไคร้นะคะลดอาการบวมลดอาการปวดเนาะ
เออ
อันนี้หนูจะใส่อะไรแค่ไหนก็ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆถ้าเราปรุงเฉพาะลายของเราเนี่ยเราก็เลือกสมุนไพรที่ตอบโจทย์กับปัญหาสุขภาพของเราอย่างน้องชาบูปวดขาใช่ไหมยืนนานๆวันนี้น่าจะเหมาะกับพลับพลึงนะคะแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ตะไคร้
นี่ อืม
เราจะใช้พลับพลึงกับตะไคร้เพื่อมาไล่ลดอาการบวมนะคะเราก็อาจจะเน้น2ตัวเนี้ยเยอะหน่อย
อ่าเพิ่มตักเพิ่ม่จ้า
นะ เพิ ม
โอเค
ถัดไป
แล้วก็
ต่อไปใส่อะไรคะ
งาใส่ทั้งหมด
งาด
งาดำ
เลยเหรอคะ
ำไม่ค่ะ
เราต้องชั่งก่อนทุกอย่างรวมกันต้องไม่เกิน75นะ
ชั่งก่อน
ถ้าใส่นี่สุดยอดเลย
ลีลานะคะเป็นลีลาของการทำยาเนี่ย
ลีลา ปกติแพทย์แผนไทยเขาต้องมีลีลาขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ เหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นการประกอบโรคศิลปะนะคะ
อ่า
ได้แล้ว75 กรัมเป๊ะ
นี่
เป๊ะมากนะคะเดี๋ยวถัดไปนะคะเราก็จะเริ่มมัดลูกประคบกันเลยนะคะ
อ่า
น้องชาบูเนี่ยต้องมีผ้า
ค่ะ
ชูผ้าซิเป็นผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ
เป็นผ้า
มันเป็นผ้าดิบค่ะ
อ๋อ
สำหรับทำลูกประคบนะคะหรือว่า
เฮ้ยไม่ใช่
นะคะหรือว่า
เฮ้ยไม่ใช่
น้องชาบูอยากได้ผ้าลายสวยๆก็สามารถหาผ้าลายสวยๆมาได้
อยากได้ลายสวย
วันนี้มีเป็นสีนี้
นะ ใช่วันนี้มีเป็นผ้าดิบนะคะเป็นผ้าพื้นฐานที่เราใช้ในการทำลูกประคบนะคะ
นี่ต้องออกมาเป็นแบบนี้นะชาบู
ใช่ เริ่มทำลูกประคบนะคะเริ่มจากเอาสมุนไพรเทใส่ตรงกลางผ้านะ
โอ้ยเหมือนทำอาหารเลยอะสนุกอ่ะ
อ่า
ถามไหม
นี่โอ้โหได้แล้วลูกประคบป้า
ถ้าเวลาที่เราจะใช้เนี่ยไมโครเวฟกับหม้อนึ่งนะคะเราสามารถใช้ได้ทั้ง2วิธีเลยแล้วเวลาใช้งานนะคะก่อนที่เราจะใช้เนาะเดี๋ยวพี่ให้ทดสอบ
อืม ได้
ที่ท้องแขนก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ร้อนมากก็สามารถเอาประคบได้เลยก็จะใช้การกดแล้วก็คลึง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการรักษาที่เป็นทางเลือกซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าได้รับความนิยมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ